ซีดีการศึกษาพุทธปัญญา โดย พระพรหมคุณาภรณ์ ปอ ปยุตโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม แผ่นที่ 8 ชาวพุทธนั้น ความรู้ฐานก็มั่น ความรู้ทันก็มี เรื่องที่ 15 เถรวาทของคอลัมนิสต์ กับเถรวาทตามหลักที่ไม่ผิด ช่วงที่ 4 พูดเสริมเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2551
แล้วเดี๋ยว คราวที่แล้วนี่เรื่องเถรวาทนี่ เติมสักนิดหน่อย คือ พูดไปแล้วก็อย่างที่ว่าเวลาพูดไปถึงจุดนี้แล้วนึกขึ้นมาได้ว่าน่าจะพูดนั้นด้วย แต่เรื่องที่พูดกำลังค้างอยู่ก็พูดต่อไปพอพูดจบอ้าวลืมไอ้ที่จะพูดก็ หายไปซะอีกอะไรเนี่ยนะ คือเรื่องเถรวาทเนี่ย ที่จริงก็พูดไปครั้งหนึ่งแล้วคราวที่แล้วแต่ว่าให้ชัดขึ้นอีกหน่อย คือเถรวาทเนี่ย ความจริงมีคำนี้ในพระไตรปิฎกแต่ใช้ในความหมายอื่นไม่ได้ใช้อันนี้เพราะว่าตอนนั้น พระพุทธเจ้ายังไม่นิพพาน ก็เถรวาทจะเกิดได้ยังไงล่ะก็เป็นไปไม่ได้อยู่เอง เหมือนอย่างว่าพระพุทธเจ้ายังไม่นิพพานมีพระ สถูป บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นไปได้ไหมครับ ที่ก็เป็นไปไม่ได้มันเป็นอยู่เองมันต้องรอให้พระพุทธเจ้าปรินิพพานก่อน จึงจะมีพระเจดีย์หรือพระสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุได้ นี้พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ก็เกิดการสังคายนารักษาพุทธศาสนาไว้ พุทธศาสนาก็อยู่มาอย่างเงี้ย ก็เป็นพุทธศาสนาที่รักษาไว้ตามเท่าที่รักษาได้จากพระพุทธเจ้า ที่ตามที่สังคายนาก็ยังไม่มีชื่อเรียก จนกระทั่งมา เกิดพระประพฤติ ที่ทำให้เกิดปัญหาในพ.ศ. 100ไงพ.ศ. 100ก็เกิดมีพระวัชชีบุตร ที่ประพฤติวัตถุ10ประการถือว่าสิ่งนี้ถูกต้อง นี่พระเถระที่รักษาพระธรรมวินัยมาตามแบบแผนที่ว่าที่ยังไม่มีชื่อเนี่ยใช่ไหม ก็บอกอย่างนั้นไม่ถูก ก็เลยเกิดการเหมือนกับ กรณีพิพาทกันเหมือนกับอย่างนั้นเกิดการ ไม่ลงรอยกัน ก็เป็นเหตุให้เกิดสังคายนาครั้งที่สอง ตอนนี้ก็ต้องมีชื่อเรียกแหละ เพราะว่ามีพวกที่ไม่ถือตามเดิม เนี่ย และก็มีผู้ที่ถือตามเดิมไอ้ของเดิมที่รักษากันมาก็ชื่อพุทธศาสนาที่เรียกอะไรก็แล้วแต่เดิมก็คำว่าพุทธศาสนาก็ไม่ใช่เป็นชื่อที่ชัดเจน เพราะว่าเราเรียกว่าธรรมวินัยไงฮะ พระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า เวลาบอกอนุศาสตร์ก็ยังใช้คำนั้นไม่มีคำว่าพุทธศาสนา ว่าพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศไว้แล้วหรือพระตถาคตประกาศไว้แล้ว คำว่าพุทธศาสนาก็ยังไม่ได้ใช้เป็นชื่อพุทธศาสนาตอนนั้นก็ว่าไปตามคำแปลเดิมก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า นะ อันนี้เอาแล้วสิเกิดมีพวกที่แตกไปไม่ถือตามคำสอนที่รักษากันมา ก็ต้องไปเรียกคนที่ถืออย่างนั้นก่อนใช่ไหม ก็เลยถือพวก เรียกพวกที่ เป็นกลุ่มที่ถือนะเป็นกลุ่มที่มีจำนวนมากก็เป็นสงฆ์หมู่ใหญ่ ก็มีชื่อเรียกเป็นมหาสังคิกะนะ เป็นสงฆ์หมู่ใหญ่แล้วพวกนี้ก็พอพระที่ถือตามเดิมนี่ มาทำสังคายนาเพื่อมาทบทวนหลักธรรมวินัยที่รักษากันไว้ในสังคายนาครั้งที่หนึ่งให้แม่นยำไว้ ฝ่ายโน้นก็ทำสังคายนาแข่งเรียกว่ามหาสังคีติ นะ ก็เป็นมหาสังคิกะ ตอนนี้ก็เลยเรียก หลักคำสอนที่เป็นระบบซึ่งรักษากันมาแต่เดิมเนี่ย เรียกว่าเถรวาท เกิดมีชื่อขึ้นมาตอนนี้ก็เท่ากับมีสอง ก็มีเถรวาท เราก็พูดได้คร่าวๆว่าคำว่าเถรวาทหรือคำว่าที่เรียกเป็นนิกายเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อพ.ศ.ประมาณ100นะ ก็เลยเรียกว่าเถรวาทกับมหาสังคิกะ เอาละครับทีนี้ต่อมาเนี่ยมหาสังคิกะต่อไปทีนี้พอแยกแล้วทีนี้แยกกันไม่มีจบแล้วครับ ให้ท่านสังเกต พอแยกแล้วแยกแล้วทีนี้ก็พวกที่แยกก็ไปทะเลาะกันอีกแยกกันต่อไปอีก เพราะว่าเหมือนกับบอกว่าเนี่ยอันนี้ต้องถือได้แล้ว อาจารย์ผมสอนมาถือมานะ ทีนี้ต่อมาก็อาจารย์ก็มีถือต่อกันไปอีกใช่ไหมอาจารย์องค์ใหม่ก็มารับ อาจารย์นี้ก็อันนี้ก็น่าจะปรับตัวก็แก้ไปอีก <laughs> ลูกศิษย์ก็มาถือตามอีกก็ไปทะเลาะกับกลุ่มอื่นนะถ้ากลุ่มอื่นเขาไม่ได้ถืออาจารย์นี้ พอนานเขาก็แยกกันไปมหาสังคิกะก็แยกกันไปอีก6นิกายอีก5นิกาย เป็นอาจริยวาท5นะ ถือตามลัทธิอาจารย์อาจารย์สอนก็ว่าตามอาจารย์เนี่ยตอนนี้เรียกว่าใช้อาจริยวาท ถือตามลัทธิอาจารย์ ก็เป็นอาจริยวาท5บวกกับมหาสังคิกะเดิมเนี่ยเป็น6 ฝ่ายเถรวาทนี้ก็ยังมีผู้ที่แยกไปอีกเพราะเขาได้ตัวอย่างจากพวกที่แยกไปนั้นแล้ว ก็อยากจะให้ท่านที่ถือหลักเดิมเนี่ยยอมปรับตัวบ้างดูสิเขาปรับเขาแก้ไปอย่างนั้นเขาอยู่ได้สบายกว่านะ เราควรจะปรับแก้บ้างเอ้า เนี่ยฝ่ายผู้ที่ถือหลักนี้ก็บอกไม่ได้เราต้องยอมเสียสละเราไม่สะดวกบ้างก็เอาไว้เถอะนะ รักษาหลักการไว้ นะ นี่พวกที่ อยากจะแยกอยากจะถือไม่สำเร็จนะไม่ได้อย่างใจก็แยกไป ก็แยกไปแยกอย่างเงี้ยแยกกันไปอีก11อาจริยวาสนะแยกจากเถรวาท ในบรรดา11เนี่ยมีชื่อสำคัญที่ยืนยงมาอยู่สมัยหลังที่ถูกเรียกอยู่ในคำว่าหินยานเนี่ย ก็เช่นนิกายสัพพัตถิ กวาท สัพพัตถิกวาทนี่เป็นภาษาบาลีเรียกเป็นสันสกฤตว่าสรวาสติวาทะ แล้วก็เวลาเรียกเป็นคนเรียกว่าสรวาสติวาทิน เป็นนิกายที่มีชื่อมากยั่งยืนมา ก็เป็นนิกายที่ คล้ายมากกับเถรวาทนี่แหละแต่ว่ามีบางอย่างที่เขาแยกออกไป แล้วก็ไปเจริญรุ่งเรืองใน อินเดียภาคตะวันตกเฉียงเหนือ ในสมัยหลังพระเจ้าโศกจนกระทั่งถึงพ.ศ. 600 พระเจ้ากนิษกะเกิดขึ้นมาก็เจอนี่แหละนิกายสรวาสิวาทะ และเป็นยุคที่เกิดมหายาน แล้วนิกายสรวาสิวาทะก็จัดสังคายนาครั้งที่3ขึ้นมาที่ทางอินเดียภาคตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วมหายานก็ยอมรับ สังคายนาของนิกายสรวาสิวาทะที่พวกเขาถือว่าเป็นหินยานด้วย ก็เลยสังคายนาครั้งที่3อันนั้น ของฝ่ายสรวาสิวาทะก็เลยกลายเป็นสังคายนาครั้งที่3ของมหายานไปด้วยเพราะมหายานยอมรับนะ และตอนนั้นก็พ.ศ. 600ก็คือระยะเกิด มหายาน อะละหนึ่งละ แล้วก็ที่แตกจากเถรวาท ที่อยู่ใน11นิกายอีกอันหนึ่งที่มีชื่อมาจนปัจจุบันชื่อนิกายธรรมคุตติ เป็นสันสกฤตว่าธรรมคุปตะ ธรรมคุปตะนี้ก็ มีที่ทิเบต องค์ไดลาลามะพูดถึงว่าตอนนี้ก็คือว่า ทางตะวันตก ก็เกิดปัญหาเรื่องจะตั้งภิกษุณีสงฆ์ขึ้นได้ไหม องค์ไดลาลามะก็ยังไม่ยอมตัดสิน นะจนกระทั่งมีการประชุมใหญ่เมื่อไม่นานนี้นะประชุมใหญ่ท่านก็ยังตัดสินไม่ได้ พวก ศาสนิกจำนวนมากก็หวังนึกว่า องค์ไดลาลามะจะตัดสินให้ได้ องค์ไดลาลามะก็บอกว่าฉันไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า จะมาตัดสินไม่ได้ต้องแล้วแต่สงฆ์ ก็เลยไปอ่านว่าของ ทิเบต ก็เลยยัง ไม่มีภิกษุณีสงฆ์เหมือนกันต้องรอแล้วท่านก็อ้างนิกายธรรมคุปตะ แสดงว่านิกายธรรมคุปตะยังมีในทิเบตก็เป็นสายของ แตกจากเถรวาทไป ก็อยู่ในพวกที่ถูกเรียกว่าเป็นหินยาน ก็ยังเหลืออยู่คงจะเป็นนิดหน่อยเป็นส่วนย่อยแต่ก็ยังมีอยู่ ก็สั่งองค์ไดลามะก็ยังฟังนิกายธรรมคุปตะด้วย พอนิกายธรรมคุปตะถึงจะยังไงก็ยังพยายาม ยึดหลักการเดิมอยู่ นะ ก็เป็นพวกแตกจากเถรวาทนี้ไปนั่นก็ตกลงว่า จาก มหาสังคิกะ ออกไป5อาจริยวาท รวมกับมหาสังคิกะด้วยเป็น6แล้วก็ทางเถรวาท มีอาจริยวาทแตกออกไปอีก11ก็เป็น12รวมกับ6ก็เป็น18ถึงสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนำไป18นิกาย นะ พุทธศาสนามีถึง18นิกาย แล้วก็เนี่ย ต่อมาก็เรื่อยมาอย่างที่ว่าแล้วพวกที่พอเกิดมหาสังคิกะต่อมาก็พัฒนาเข้าใจว่าสันนิษฐานว่าพัฒนาเป็นมหายานในราวพ.ศ. 600และมหายานก็เรียกนิกายอื่นเป็นหินยานหมด เพราะถือว่าเลวทรามอ่อนด้อยคุณภาพนะ แล้วก็ หินยานก็เลยที่ว่าเนี่ย ก็ค่อยๆหายไปก็เหลือเถรวาทปรากฏว่าไปเหลือธรรมคุปตะอยู่ที่ทิเบตนี่ด้วยอีก สรวาสติวัฏฐะก็หายไปหมดแล้วนะ อันเนี้ย การนี้ก็ไปบรรจบกับที่เล่าข่าวที่แล้ว ทีนี้ก็แถมอีกนิดนึง นี่ก็แปลว่ามีเถรวาทเกิดขึ้นมาแล้วแล้วเถรวาทก็ยืนยงมา ทีนี้เวลาเนี้ยมหายานก็พอแตกนิกายเถรวาทนั้นก็เป็นอันเดียวคือหมายความมีอันเดียว ก็มีในลังกาพม่าไทยเนี่ยนะแล้วก็ ลาวเขมรด้วย ก็เป็นเถรวาทก็อย่างเดียวถือนิวายวินัยพระไตรปิฎกบาลีอย่างเดียวกันหมด นี่ฝ่ายมหายานนี่เพราะว่า เป็นอาจาริยวาทหรืออาจาริยวาทแบบสันสกฤต ก็เลยแยกความคิดความเห็นการเชื่อถืออะไรต่ออะไรไปเรื่อย ก็เลยเกิดนิกายใหม่กันเรื่อยเลยไม่ได้จบ เช่นในญี่ปุ่นเนี่ยปัจจุบันมี200กว่านิกาย ในญี่ปุ่น นะ เขาว่าเกิดทุกปีเลยนิกายใหม่ การนิกายเก่าก็หายไปอย่างนิกายเก่าสมัยกรุงนาราเป็นราชธานีก็ หมดสูญไปหมดแหละมาสมัยนารามาสมัยเกียวโตมาสมัยโตเกียวอะไรเนี่ยนะ มาเป็นยุคๆเลย ก็จะมีนิกายพุทธศาสนาเกิดขึ้นแล้วก็นิกายมหายานเหล่านี้บางนิกายเข้ายุ่งกับการเมือง นะพอยุ่งกับการเมืองหนักเข้าก็มีอิทธิพลในการเมืองถึงก็เป็นเหตุให้ย้ายเมืองหลวงนะ พระมหายานนี่แหละ ตอนแรกก็ ทางบ้านเมืองพระจักรพรรดิโอ้ทรงนับถือเลื่อมใสมาก ตั้ง พระเถระนั้นเป็นที่ปรึกษาขององค์จักรพรรดิ ต่อมาพระก็เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการบ้านการเมืองไปมีอิทธิพลครอบงำเขาไปชี้นำเขา ก็มีอิทธิพลมากเลยพระในเวลามีอิทธิพลเหมือนกับเมืองฝรั่งฝรั่งก็มีอิทธิพลเหลือเกิน ก็พอมีอิทธิพลหนักครับพวกนี้ก็ลำบากใจอึดอัด พวก การเมืองอ่ะก็หาทางปลดเปลื้องจากอำนาจปลดเปลื้อง ยุคหนึ่งก็ต้องย้ายราชธานีเลย นะนั่นก็เป็นเหตุหนึ่งบางยุคไม่ได้ย้ายสู้กันเลยนะฮะ กำจัดพระเลยนะยึด วัดบ้าง เผาวัดบ้างนะ แล้ววัดก็ตั้งทัพใน ประวัติศาสตร์พุทธศาสนาในญี่ปุ่นนั้น วัดตั้งกองทัพเลยเพราะวัดนี่ใหญ่มากมีอิทธิพลมากตั้งทัพ ไว้สู้กับบ้านเมืองเลยรบกัน <laughs> อะไรอย่างนี้นะ เนี่ยก็เหมือนเมืองฝรั่ง ประวัติมหายานจะมีส่วนคล้ายเมืองฝรั่งฝรั่งก็ พระของเขาเป็นบาทหลวงอย่าง บิชอปไม่ใช่ คาร์ดินัลเลยนะคาร์ดินัลใหญ่กับบิชอปรองจาก โป๊ปอะ คาร์ดินัลริชลูผมเคยเล่านี่ก็เป็นอัครมหาเสนาบดีของประเทศฝรั่งเศส เป็นผู้บัญชาการทัพเป็นผู้บัญชาการแผ่นดินแทนพระเจ้าแผ่นดิน เนี่ยหรืออังกฤษก็มีหรือจะเป็นคาร์ดินัลเหมือนกัน ของพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษนะ ก็บัญชาการแผ่นดิน นะแล้วก็พวกบาทหลวงใหญ่ๆบิชอปก็เป็นเจ้าเมือง นะ เป็นเจ้าเมืองใหญ่ๆมีทรัพย์สินเงินทองมากมายจนกระทั่ง พวก The Common พวกประชาชนทนไม่ไหวก็เลยปฏิวัติฝรั่งเศสเกิดขึ้น French Revolution เนี่ย ขึ้นมากำจัด นักบวชบาทหลวงอย่าเรียกว่าพระเลย เรียกว่าบาทหลวงกับคุณนาง กำจัด nobility กับ clergy สองฐานันดร ฐานันดรที่หนึ่ง nobility ขุนนาง ฐานันดรที่สอง clergy นักบวชบาทหลวง แล้วก็ the common ก็คือสามัญชนนี่เป็นฐานันดรที่สาม ขึ้นมาตอนนั้นก็ฆ่าพวกบาทหลวงบาทหลวงเยอะ สึกบ้างอะไรบ้างตายบ้างนะยึดทรัพย์ยึดอะไรกันขึ้นกิโลตินกัน เยอะแยะไปหมดเนี่ยยุค ปฏิวัติฝรั่งเศส เนี่ยฝ่ายอังกฤษก็ เป็นอัครมหาเสนาบดีก็ อย่างที่เคยเล่าแล้วมั้งพระเจ้าเฮนรี่ที่8นะ ตอนนั้นก็พอดีว่า พระองค์ก็อยากจะหย่ากับมเหสีเดิมต้องการจะอภิเษก มีมเหสีใหม่ก็ต้องขออนุญาตโป๊ปเพราะโป๊ปมีอำนาจทั่วยุโรป ขออนุญาตไปโป๊ปก็ไม่ยอมแม่ก็ทรงขัดเคืองเหลือเกินทำไงก็ไม่ได้พอดีว่ามาร์ตินลูเทอร์คิง ประท้วง protest ต่อพระองค์สันตะปาปาที่เยอรมันใช่ไหม องค์สันตะปาปาก็ต้องไปยุ่งกับการปราบพวกเยอรมัน พวก ที่เรียกว่าโปรเตสแตนต์พวก protest เนี่ยพวกประท้วงเนี่ย ก็คือพวกมาร์ตินลูเทอร์ ไม่ใช่มาร์ตินลูเทอร์คิงนะ <laughs> มาร์ตินลูเทอร์เดี๋ยวเติมคิงก็ไปอยู่อเมริกาไปเลย ก็ ปราบมาร์ตินลูเทอร์นี่ก็เจ้าเยอรมันก็ไปคุ้มครองอยากจะพ้นอำนาจอิทธิพลของโป๊ปก็สู้กันทีนี้พระเจ้าเฮนรี่ที่8แห่งอังกฤษได้ทีเพราะพระเจ้า องค์สันตะปาปาองค์สันตะปาปาต้องยุ่งอยู่กับทาง เยอรมันนี่ มายุ่งกับเรามากไม่ได้และได้ที พระเจ้าเฮนรี่ที่8ก็เลยประกาศ เป็นอิสระ จากอำนาจของวาติกัน จากโรมตอนนั้นกรุงโรม นะ ตั้งตนเป็นอิสระตั้งนิกายใหม่ตั้ง ศาสนจักรใหม่ขึ้นมาเรียกว่า The Church of England หรือนิกายแองกลิคาน นี่แหละ พระเจ้าเฮนรี่ที่8พระเจ้าแผ่นดินตั้งนิกายใหม่ ตั้งนิกายใหม่ขึ้นมาและพระองค์ก็สถาปนาพระองค์เองเป็น ประมุขศาสนจักรไม่ขึ้นต่อโป๊ปเลยทีนี้ นี้ อัครมหาเสนาบดีของพระเจ้าเฮนรี่ที่8น่ะ ก็เลื่อมใสภักดีต่อโป๊ป พระเจ้าเฮนรี่ที่8ก็ให้ประหารชีวิตเสียนะ เพราะเป็นนักบวชบาทหลวงใหญ่นะตอนนี้พระเจ้าเฮนรี่ที่8เป็น ประมุขศาสนจักรเองแล้วนะก็จัดการเลย และบาทหลวงท่านไหนไม่ยอมภักดีริบวัดเลย นะตอนนั้นยึดวัดยึดอะไรกันยึดทรัพย์สินกันวุ่นวายมาอังกฤษนะว่าอันนี้เป็นประวัติศาสตร์นี่ต้องเล่ากันยาว เนี่ย เอาแล้วเดี๋ยวจะไปกันใหญ่นิดกลับมาเรื่องนี้นิดหนึ่งก็ไปอ่านว่าเถรวาทก็เกิดขึ้นมา แล้วก็มีชื่อตั้งแต่พ.ศ.ประมาณ100นะแล้วก็แยกมาจนกระทั่งถึงแล้วสังคายนาครั้งที่3ก็มี18นิกาย ทีนี้ เมื่อเหลือมาถึงปัจจุบันนี้ ก็ไปอ่านว่า หินยานนี้เหลือเถรวาทนิกายเดียวก็ธรรมคุปที่ ทิเบตซึ่งก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักทั่วไปก็ถือว่าเถรวาทเนี่ย ก็เลยว่าให้เรียกเถรวาทซะ แล้วก็จะได้ไม่เป็นการดูถูกกัน หินยานก็เหมือนกับเลิกใช้ไป ก็เหลือหินยานกับมหายานเราก็จำกันมาว่ามีหินยานกับมหายานมีสองนิกาย แต่พอไปเจอกับพระทิเบต ท่านไม่ยอมผมไม่ใช่มหายานเอาละสิ มหายานยังต่ำ พระทิเบตท่านเป็นลามะเนี่ยท่านไม่ยอมรับนะท่านเป็นมหายาน เนี่ยจำได้ผมเจอกับท่านเองอ่ะ เพราะตอนที่ไปสอนกันนั่นก็องค์หนึ่ง ท่านเป็นท่านเรียกว่าตุลกุนะ เป็นกลับชาติมาเกิดจากพระเถระผู้ยิ่งใหญ่ในอดีต ท่านก็ว่า ทิเบตไม่ใช่มหายาน เป็นอะไรเป็นวัชรยานนะ วัชระก็วชิระบาลีว่าวชิระก็เพชร สันสกฤตว่าวัชระ นั่นทางทิเบตก็ถือว่าตัวนี้สูงกว่ามหายาน เป็นวัชรยานไม่ใช่มหายานแต่โดยทั่วไปเราถือกันว่าก็มีสองนิกายเดิมก็ว่าหินยานกับมหายาน ทางทิเบตลามะ ฝรั่งแต่เดิมก็เรียกว่าลามะอิซึม ลัทธิลามะก็อยู่ในมหายานด้วยแต่ตอนนี้ ก็ไปเรียกเป็นวัชรยานตามที่พระทิเบตเองเขาเรียก ตัวท่านเอง อันนี้ก็เป็นความรู้เกร็ดๆให้รู้ว่าเดี๋ยวนี้ ทางวัชรยานเขาไม่ยอมรับนะว่าเขาเป็นมหายาน นะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้จะเรียกว่ากี่นิกาย <laughs> นับยากอยู่ แล้วก็อะไรอีกอ่ะทีนี้ แล้วก็ อันนี้เอาไว้พูดต่อไปเดี๋ยวจะไม่รู้จักจบ <laughs> เยอะเรื่องเถรวาทก็มีแง่มุมอีกเยอะพูดไปก็ยิ่งงอกยาว ยาวยืดเลยนะเดี๋ยวท่านจะว่าเกินชั่วโมงเยอะแล้ว เอาไว้คราวหน้าค่อยว่ากันก็ได้แต่ว่ากรณีของคุณสุจิตวงศ์เทศเนี่ย ในแง่หนึ่งเราก็มองในแง่ดีอย่างที่บอกแล้วเนี่ย การที่คุณสุจิตพูดอย่างนี้ได้ ก็เพราะชาวพุทธส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องของพุทธศาสนาไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้ว่าพุทธศาสนาที่ตัวนับถือ บางคนไม่รู้จักแม้แต่ว่าเรียกว่าเถรวาทใช่ไหม และแม้จะเรียกว่าเถรวาทก็ไม่รู้ว่าเถรวาทมีความหมายอย่างไรคืออย่างไร มันเป็นสภาพที่เป็นมานานแล้วที่ชาวพุทธเนี่ยไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักพุทธศาสนา กรณีของคุณสุจิตวงศ์เทศเนี่ย เท่ากับเป็นเครื่องเตือน ใช้ให้เป็นประโยชน์ก็มาปลุกชาวพุทธให้ตื่นขึ้นมาซะ ให้เรียนรู้จักตัวเอง นะคนก็จะได้ว่าไม่ได้ นี่เขาว่าก็ไม่รู้เรื่อง ขออภัย คนว่าก็ไม่รู้คนถูกว่าก็ไม่รู้ <laughs> จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะท่านคิดว่าเป็นงี้ไหม นะ เดี๋ยวจะว่า ถ้าใช้คำแรงก็ด่า ก็ด่าด้วยความไม่รู้คนที่ถูกด่าก็ไม่รู้ด้วย <laughs> ถูกแล้วก็เลยหมดกันไป นะฮะก็เอาประโยชน์กันแล้วกันอย่าไปว่าท่านเลย เอาเป็นว่า เรามาใช้เป็นสัญญาณเตือนปลุกขึ้นมาให้ตื่น ให้มาเรียนรู้ศึกษาให้เข้าใจมันเป็นเครื่องบ่งบอกว่าชาวพุทธนี่หลับไหลตกอยู่ในความประมาทมานานเหลือเกินแล้วควรจะตื่นกันขึ้นมาสักที ได้แค่นี้ก็ยังดี ก็จะได้ประโยชน์จากกรณีของคุณสุจิตวงศ์เทศนะ เอานะเอาวันนี้เอาเท่านี้กันแล้วกันเอาละครับ
พวกเราขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อครับสำหรับคืนนี้ แล้วก็ ท่าน มีความ แข็งแรงสุขภาพดี อยากจะสอนเราอีกขอให้บอกมาเราจะมา ขอบพระคุณมากขอกราบถวายความเคารพ พระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ
เอาแล้วค่อยนัดกันใหม่